สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่นิดก็ <laughs> ลิฟต์ก็ออกแล้วนะคะ จะมาแบ่งปันวิธีการปิดการขายนะเอาสั้นๆเลยนะคะทุกคนสมมุติว่าวันนี้ลูกค้าทักมาสนใจสินค้าเราในขณะที่เรากำลังโพสต์ขายของแล้วเราโพสต์ได้ขายดีใช่ไหม ถ้าเขาถามราคามาอย่าเพิ่งตอบราคานะคะทุกคนให้ทุกคนนะคะ ถามปัญหาเขาก่อนว่าเขามีปัญหาอะไรเขาถึงจะอยากมาใช้สบู่เรานะคะอ่าหรืออยากมาใช้สินค้าเรานะคะพอถามปัญหาของเขาแล้วนะคะเราก็แก้ไขด้วยสินค้าเราบอกเขาด้วยว่าถ้าเขาใช้ประมาณเท่าไหร่ถึงเห็นผลนะคะตัวนี้จะช่วยบำรุงผิวฟื้นฟูผิวนะคะแล้วก็ขจัดนะคะสิ่งสกปรก ที่มันอยู่ในชั้นผิวของเรานะคะลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำค่ะนะคะใช้ประมาณเท่าไหร่กระถึงจางถ้าเป็นหนักมากโดยเฉพาะสิวฝ้ากระเนี่ยค่ะใช้เวลาประมาณสองเดือนนะคะกระถึงจะจางอ่าแต่สำหรับใครที่เป็นสิวแค่นิดหน่อยค่ะนะคะเป็นผิวผดพี่เนี่ยพี่เป็นสิวผดเพราะว่าพี่ต้องแต่งหน้า ก็ประมาณอาทิตย์นึงก็รู้สึกลดแล้วค่ะนะแต่สำหรับใครที่หน้ามันค่ะบอกเลยว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับหน้ามันหรือหน้าปกติที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยอ่ะแต่เราต้องเจอฝุ่นเจอมลภาวะเจอแสงแดดอะไรต่างๆเนี่ยค่ะถ้าใช้แล้วค่ะมันจะทำให้ทุกคนหน้าสะอาด สดใสขึ้นทุกคนนะคะอยากจะให้เอาไปลองใช้ค่ะนะคะ ต้องใช้เองถึงจะรู้นะคะ อ่าถ้าผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้อยู่มันไม่มีส่วนผสมค่ะที่มันตอบโจทย์อะนะบอกลูกค้าด้วยมันไม่มีส่วนผสมที่มันจะตอบโจทย์ลูกค้าได้มันก็ไม่หายนะไม่ว่าจะเป็นฝ้าหรือกระหรือสิวก็ช่างค่ะนะคะแต่ที่สำคัญสำหรับใครที่เป็นสิวเป็นฝ้าใช้เวลามากกว่าสองเดือนขึ้นไปค่ะเพราะว่าสารที่มันอยู่ตกค้างอยู่ในชั้นผิวอ่ะมันเยอะพอสมควรนะคะเพื่อนๆต้องใช้เวลาในการดูแลตัวเองด้วยบวกกับการใช้เซรั่มหรือครีมอะไรก็ได้ควบคู่กันไปค่ะนะคะเราก็ต้องบอกลูกค้าข้อดีข้อ ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะใช้ดีเห็นผลอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ เราต้องบอกข้อดีของสินค้าเราว่าจะช่วยแก้ปัญหาอะไรให้ลูกค้าได้เอาประมาณย่อๆเนาะแล้วที่เหลือให้ทุกคนค่ะนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าถามว่ารับเขาถามลูกค้าว่ารับเท่าไหร่ดีคะถ้า แล้วเขาก็จะบอกมาถ้าคนจะซื้อเขาจะบอกเอาง่ายๆเท่านี้เท่านี้หน้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราก็จะได้ขายง่ายๆถ้าคนเขาจะเอาจริงๆอ่ะทุกคน แล้วพอเขาเงียบไปอีกถ้าเขายังไม่รับใช่ไหมให้เราใส่โปรโมชั่น บอกราคาว่าเท่านี้นะมันคุ้มเท่าไหร่ดียังไงถ้าวันนี้ลูกค้ามาใช้สบู่นาดาอย่างเงี้ยอ่ะมันจะดียังไงหรือคุณมาใช้ครีมใช้ กินดีท็อกตัวนี้หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะดียังไงในการที่คุณเออมากินอะไรเงี้ยหนึ่งอ่ะ จากคุณที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหน้ามันอย่างเงี้ยล้างหน้าแล้วมันแบบหน้าสะอาดก็จะทำให้สิวไม่เกิดนะ อะไรแบบเนี้ย หรือบางทีใครที่เป็นกระใช่ไหมปกติไม่เคยดูแลตัวเองเลยมันจนแบบแดดตากแดดตากอะไรจนทำให้เรามีกระอะไรเงี้ยเหมือนตัวพินิจหรือฮอร์โมน มันแปรปรวน เราไม่ได้ดูแลผิวเลย มันก็เลยทำให้เรามีกระ ถ้าใช้ต้องใช้ต่อเนื่อง ใช้ตลอดไป มันก็จะทำให้เราไม่มีกระมากวนใจอีกเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าใช้แป๊บๆเดือนสองเดือนแล้วเลิกใช้ แล้วหน้ามันจะดีเลยนะคะ ทุกคน เราต้องดูแลตัวเองไปตลอดชีวิตเลยค่ะ ถ้าเรารักตัวเองนะคะเพื่อนๆ อ่ะ เราก็ต้องบอกข้อดีของการต้องใช้นานๆด้วยนะ มันจะดียังไง ในการใช้สินค้านะ เหมือนสมมุติว่าทุกคนเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำหรือเป็นหน้าติดสารสเตียรอยด์อย่างเงี้ย ก็ต้องให้เวลาตัวเองในการรักตัวเองด้วยนะ สอง สองเดือนขึ้น อย่างเช่นเจ้าของแบรนด์ค่ะ สองเดือนนะคะ กะที่มันเป็นคุณแม่หลังคลอดอ่ะ แกถึงหายอ่ะ เคสของแกเองอ่ะ เจ้าของแบรนด์นะ อย่างตัวพี่นิดอ่ะ ใช้แค่สอง สองซอง เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย หน้ามันอิ่มน้ำ มันใสขึ้นแตกต่างจากก่อนใช้ ปกติเราใช้สบู่มาหลายตัว ผิวมันจะแห้งมากๆเลยทุกคน ผิวเราจะแห้ง นะคะ แต่พอใช้มาใช้สบู่นดา ผิวมันอิ่มน้ำมากๆเลยนะคะ ขายแม้กระทั่งหน้าธรรมดาปกติแบบนี้แหละทุกคนนะคะ <laughs> เนี่ยที่มาให้ความรู้แล้วพี่ก็จะมาพูดถึงว่าเออ สบู่นดามันใช้ดียังไง มันแตกต่างจาก ตรงที่พี่เคยใช้มายังไงนะคะ แต่อย่างอื่นก็ใช้ดีหมดค่ะ แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ตัวนี้ทำไมผิวเราถึงแบบ เรียบเนียนดูอิ่มน้ำขึ้น เหมือนขาว ใสแบบผิดมันมันแตกต่างมากอะชอบอะ ชอบที่ผิวเราอิ่มน้ำอวบอิ่มขึ้น แล้วก็หน้าหายมัน แล้วก็เรามีกระตรงนี้ทุกคน กระเยอะมากนะ ใช้แล้วมันจาง แทบจะไม่มีเลย แต่ตรงนี้เป็นแผลเป็นนะคะ แผลเป็นนี้ แต่ใช้สบู่นดาแล้วอะรู้สึกว่ามันยืดหยุ่นผิวอะแล้วมันไม่เห็นรอยแผลเป็นเลยนะ ตอนใช้สบู่นดาสองซองเฮ้ย เราก็เลยว่าโอโอเคว่ะ นี่แหละตอบโจทย์เราเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าแผลเป็นตรงเนี้ย มันยืดหยุ่น มันไม่เห็นเลยตอนใช้สบู่นดาสองซองอะ แบบว่าฝนตกแล้วทุกคนมันอยู่ในห้อง อาจจะมานั่งมุมนี้ มีผ้าถุงมีอะไรด้วย ไม่ได้จัดฉากอะไรเลยค่ะ ไปแล้วเด้อจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดติดตามกด ให้นะคะ นี่ก็จะเป็นพย ตั้งใจเป็นคนดีให้ดีที่สุดสำหรับตัวนี้นี่แหละนะคะ คนเราบางทีอ่ะ นี่ก็อยากจะประสบความสำเร็จ นี่จะทำใจทำตัวให้ดีที่สุด พี่ก็จะมาแบ่งปันแต่เรื่องราวดีๆค่ะนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆกัลยาณมิตรมากๆนะคะ ที่กดติดตามให้กด ซับสไครบ์ ให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ค้าขายก็ประสบขอให้ประสบความสำเร็จ ภายในหนึ่งปีนี้แล้วกันนะคะ บ๊ายบาย